ยิ่งนานวันความสวยและความสามารถยิ่งทวีคูณสำหรับนักแสดงสาวสวยที่หลายคนยกให้เธอเป็นดาราเจ้าบทบาท พิมพิมประภาตั้งประภาพรเพราะไม่ว่าจะบทนางเอกหรือนางร้ายเธอก็เอาอยู่ครับพิมพิมประภาเธอคือนักแสดงที่เกิดมาเพื่อเป็นดาวโดยเฉพาะเพราะเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบเขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงเด็กที่ฝากฝีมือการแสดงไว้ในละครดังมากมายไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องหนึ่งในสวงแรงเงาสายโลหิตขมิ้นกับปูนจนถูกยกให้เป็นนักแสดงดาวรุ่งที่อายุน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับและนอกจากการแสดงอีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้พิมพิมประภาเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือการเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชิลลี่ไวท์ช็อกจากกามิกาเซ่ซึ่งบทบาทการเป็นศิลปินพิมถือเป็นนักร้องวัยรุ่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถทางด้านการร้องและการเต้นดังนั้นแม้วงของเธอจะไม่ได้ไปต่อแต่พิมก็ถูกวางตัวในหลายโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ Seven Day หรือ Sweet D ซึ่งหลังจากการทุ่มเทให้การเป็นศิลปินนานถึง สี่ ปี พิมได้ตัดสินใจถอนตัวจากค่ายกามิกาเซ่และกลับไปทุ่มเวลาให้กับการเรียนอีกครั้งจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอได้กลับสู่วงการบันเทิงอีกครั้งเปิดตัวในเส้นทางการเป็นนักแสดงสังกัดวิกหมอชิตผลงานแรกของพิมพิมประภาในฐานะนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ก็คือละครเรื่องวิมานมะพร้าวก่อนที่เธอจะได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกอีกครั้งในละครเรื่องบุษบาท่าเรือประกบคู่น้ำระพีพัฒน์ได้โชว์ฝีมือการร้องเพลงในละครเรื่องมนรักเพียงผีบอกขึ้นเป็นนางเอกร่วมในละครเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจบ้านทรายทองและได้ขึ้นรับบทนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรกในละครเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้เธอก้าวขึ้นแท่นนางเอกอย่างเต็มภาคภูมิโดยเธอได้ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างมิกทองระยะซึ่งเคมีทั้งคู่นั้นก็ทำเอาละครเรื่องนี้ถูกใจขาจิ้นจนดังเป็นพลุแตกประสบความสำเร็จทั้งในประเทศไทยรวมถึงประเทศจีนด้วยครับหลังจากนั้นไม่ว่าใครก็ฉุดความฮอตของพิมพิมประภาไม่อยู่เธอก้าวขึ้นสู่นางเอกเบอร์ต้นของวิกหมอชิตสร้างผลงานคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องลูกไม้ลายสนธยาพ่อมดเจ้าเสน่ห์พรายสังคีตพรหมพิศวาสและละครเรื่องเงาบุญซึ่งเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเธอหลังจากเริ่มต้นสถานะใหม่กับการเป็นนักแสดงอิสระด้วยฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นรองใครและความสวยเซ็กซี่ค่อยๆบ่มเพาะสร้างขึ้นมาให้พร้อมรับทุกบทบาททำให้พิมพิมประภาเนื้อหอมสุดๆเธอได้รับข้อเสนออย่างหลากหลายซึ่งเธอนั้นขอประเดิมสถานะใหม่กับบทบาทใหม่ในละครเรื่องเมียหลวงรับบทออนอินเมียน้อยสุดแซ่บและล่าสุดกับผลงานที่กำลัง on air อยู่ขณะนี้กับละครเรื่องโฉมโฉดที่สาวพิมได้ปรับลุคใหม่ทั้งหน้าตาและคาแรคเตอร์รับบทพี่เลี้ยงสาวที่แฝงเงื่อนงำน่าสงสัยหลายคนได้ชมผลงานนี้ของเธอต่างชื่นชมกับฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดานี้ของเธอ นอกจากนี้เธอยังมีผลงานที่กำลังเปิดกล้องและเตรียมถ่ายทำอยู่ถึงสองเรื่อง คือละครเรื่องไฟลวงและดงดอกไม้ ซึ่งละครแต่ละเรื่องนั้น แววความปังฟุ้งมาแต่ไกลครับสำหรับการเป็นนักแสดงของสาวพิมพ์นั้น ต้องบอกว่าเธอประสบความสำเร็จและมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากทีเดียว และขณะเดียวกัน เธอก็ไม่ทิ้งการร้องเพลงที่เธอรัก ซึ่งเราจะได้เห็นการร้องเพลง cover ลงในช่อง YouTube ของเธอที่มีชื่อว่าพิมพ์นิยมอยู่เสมอ ซึ่งเป็นที่ที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อแชร์ความรักในเสียงเพลง รวมถึงแชร์ไลฟ์สไตล์ของเธอให้แฟนๆ ได้รู้จักเธอในหลายๆ มุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้หลายคนหลงเสน่ห์ของเธอจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียวครับ